ช่วงนี้อะไรนะ เป็นไวรัลเมนูสำหรับไอ้พวกเจ้าชู้นี่ต้องฝืนถือเลยเนี่ยขยะแขยงมือเลย เมนูสองใจครับเหมาะสำหรับคนเจ้าชู้แบบไอ้คนถ่าย เจ้าของเมนูนะครับ คุณดูไว้นะครับ เมนูสองใจก็คือเป็นชาไทยโกโก้ คือใครชอบโกโก้ แล้วก็ชอบชาไทยด้วย เราผสมให้แล้วท็อปปิ้งเป็นเฉาก๊วยอุ้ยขยงจังเลยอ่ะให้กินเลยเมนูอะไรเจ้าชงเจ้าชู้อะไรเนี่ยมีเมนูคนดีไหมใส่บาตรมาให้พี่เมนูฉันรวมอะไรเงี้ย ได้บ้าเลยล่ะ เฮ้ยอร่อยแต่ว่าไม่มีเฉาก๊วยเลยร้านนี้ให้เฉาก๊วยน้อยว่ะโกโก้นุ่มๆเข้มๆแล้วมีกลิ่นชาไทยเข้านะอันนี้เราไม่ต้องเลือกในเมื่อเราเลือกได้ทั้งคู่ใช่ไหมเราก็บอกชาไทยไปว่าเดี๋ยวเจอกันนะแล้วเราก็ไปบอกโกโก้ว่าวันนี้ยังไม่ว่างพอวันต่อไปเราก็ไปบอกโกโก้ว่าอะไร
จนป่วย
เมื่อคืนป่วยไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้บังคับให้พี่มาถ่ายพี่ก็ถ่ายใครยังไม่เคยกินชาไทยโกโก้อร่อยมากใส่เฉาก๊วยใส่ไข่มุกมิกรู้จักไหมชาไทยโกโก้
รู้จัก
เพราะว่าเป็นคนเจ้าชู้ไงเจ้าชู้เขาจะรู้จักพี่เพิ่งรู้วันนี้เลยเนี่ยร้านเรามีชาไทยโกโก้
ตาแข็งมาก
จริงๆเรื่องจริงเลยนะใครอยากลองชิมลองได้เลยอร่อยมากนี่แก้วใหญ่ๆเบิ่มๆไอ้พุทธชู